ครับถามอากงบอกว่า อากงเนี่ยนั่งอยู่ข้างล่างนะครับท่านนั่งอยู่ข้างล่างพอท่านนั่งอยู่ข้างล่างปุ๊บปรากฏว่า อาม่าอยู่ที่ชั้นสองแล้วก็น้องพีมเนี่ยก็อยู่ที่ชั้นสองเหมือนกันประมาณนั้นนะครับ อากงได้ยินเสียงบึ้มสองครั้ง พอบึ้มเสียงคล้ายระเบิดสองครั้งใช้งานสปาร์คหรืออะไรก็ไม่ทราบหรอกครับสองครั้ง พอสองครั้งปุ๊บก็เห็นเปลวไฟขึ้นมา แกก็บอกว่าแกก็ไปหยิบถังดับเพลิงมาแล้วก็มาฉีดก่อนแรก ก็ไม่ดับ พอไม่ดับปุ๊บ แกก็พยายามหาถังดับเพลิงอีกปรากฏว่า เหมือนอาม่าเนี่ยรู้ว่าน้องตัวเล็กเนี่ยอยู่ที่ชั้นสามเหมือนกำลังจะทำอะไรอยู่เหมือนอาบน้ำหรืออะไรสักอย่างหนึ่งครับอยู่ก็พยายามที่จะไปตามน้องลงมา พอหลังจากนั้นปุ๊บปรากฏว่าไฟมันขึ้นเร็วครับก็ เกิดไฟไหม้เลยครับเบื้องต้นครับ ครับ
ก็ช่วยอากงออกมาได้
อากงเนี่ยนั่งอยู่ข้างล่างครับไม่ยอมออกครับไม่ยอมหนีไปไหน กับทางตำรวจกับญาติก็เลยเข้าไปกล่อม คือเพลิงเนี่ยกำลังไหม้อยู่เลยครับ
ไม่ชั้นสอง
แล้วก็ ไม่ชั้นสองอยู่แล้วก็เราจะดับก็คือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่เกิดเหตุยันจนเพลิงจะดับเนี่ยแกก็นั่งอยู่ข้างล่างตลอด ทางตำรวจกับทางญาติก็เลยไปแกไม่ยอมออกมาก็เลยไปอุ้มแกออกมา ให้มาอยู่ข้างนอกแล้วก็พาตำรวจมา แล้วที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของพนักงานดับเพลิงครับแล้วก็จนสุดท้ายเลยก็เลยอย่างที่มันที่ท่านทราบครับก็เลยพบ
แต่ถ้าสมมติว่าอาม่าไม่คุณไปตามน้องลงมาหาอากงนี่ก็
คงจะรอด
คล้ายๆกับว่าน้องอยู่ชั้นสามยังไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนั้นอันนี้
ไปตามรถไฟปุ๊บเลย
ครับอันนี้คือคำอันนี้คือ
ไฟมันจะขึ้นข้างบน
คำบอกเบื้องต้นของอากงครับ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คงทางพิสูจน์หลักฐานคงเข้าที่จริงนะก็คงรอความร้อนมันเบาก่อนแล้วก็ถึงจะเข้าสอบ ว่าเกิดจากอะไร เบื้องต้นท่านผู้การก็มา ที่เห็นแล้วเบื้องต้น
ครับ
ประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะครับผมได้รับเรียก สองทุ่ม 36 นาทีเขาแจ้งผมแล้วผมก็ออกมา สั่ง